นี่นะครับก็จะเป็นแผนผังคร่าวๆนะครับ ทางไปนะครับว่าเราจะเดินทางไปทางไหนนะครับ ลานจอดองค์พระนะครับ ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชทางออกนะครับ ตอนนี้ปิดนะครับ ห้ามรถจักรยานผ่านนะครับช่วงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นสวนนะครับ รัฐิวันนะครับ สวนตาล เป็นสวนที่อยู่ในบริเวณนะครับ สังเวชนียสถานปรินิพพานนะครับระหว่างทางเข้าไปสู่องค์พระประธาน พระพุทธมณฑลนะครับ แล้วก็จะมีประวัติคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราเชิญเลยนะครับ เอานะครับตอนนี้เราอยู่ที่สังเวชนียสถานตำบลปรินิพพานแล้วนะครับ ส่วนนี้คือต้นสาระลังกานะครับ ปลูกโดยนะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ 2530 นะครับ นี่นะครับต้นสาระอินเดียนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ 2530 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตำบลอื่นกันต่อนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาถึงตำบลที่2นะครับตำบลประสูตินะครับ เอาละครับถึงแล้วครับ ศักดิ์สิทธิ์สักการะนะครับของเราชาวไทยนะครับ ถ้ามาเที่ยวแล้วก็ อย่าลืมสักการะด้วยนะครับ สังเวชนียสถานนะครับตำบลปฐมเทศนานะครับ เดี๋ยวจะเดินผ่านเลยไปนะครับ ขอบคุณครับไปเลยนะครับ นะครับบ่อน้ำนะครับมีอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ทำให้ผืนดินชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็มีทำเป็นระบบ คลองส่งน้ำย่อยๆนะครับ เพื่อใช้สำหรับหล่อเลี้ยงต้นไม้นะครับ ไม่งั้นต้นไม้ตายหมดครับเนี่ย ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งครับ ใบไม้ก็เลยร่วงกันเยอะเหมือนกันครับช่วงนี้ฮะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับสถานที่เที่ยวที่ ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะครับ ขับรถมาทางถนนอักษะก็ได้นะครับ ถนนอักษะสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลตรัสรู้นะครับ ถึงแล้วครับ ตำบลตรัสรู้นะครับ นี่นะครับต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ทรงปลูกนะครับทรงปลูกโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชนะครับเมื่อวันที่ 14 มกราคมนะครับ 2536 นะครับ รอเก้าของเรานะครับมาปลูกเอาไว้นะครับ ต้นไม้ทรงปลูกนะครับ วันนี้นะครับก็ครบแล้วนะครับ4ตำบลนะครับ สังเวชนียสถานนะครับ ทั้ง4ตำบลวันนี้ครบแล้วครับ